เอาละครับคุณผู้ชมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงคลิปหนึ่งนะที่ผมอยากทำขึ้นมานะก็เป็นคลิปที่ผม ได้ไลฟ์ของทางด้านจอเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมา พูดถึงกับการที่ผมทำคลิปมานะทำช่องมาต่างๆนะก็เป็นคลิปที่ผมทำมาแบบว่าเพื่อขอบคุณหลายๆคนละกันนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะไม่ใช่เป็นคลิปแบบว่างานเผาหรือว่าอะไรนะก็คือผมตั้งใจที่จะทำแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะก็ตอนนี้ช่องผมนะอย่างที่เห็นนะครับก็ตามนี้เลยนะอยู่ที่ 3,000 3,000 sub เนาะก็ขอบคุณจริงๆนะ sub ช่องนะก็ 3,000 sub นะครับนี่นะ 3K นะ Subscriber เนาะ นะครับผมก็ได้มาทำเกมจริงๆอ่ะจริงๆเพราะช่องเนี่ยผมอยากจะทำแบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่านะจริงๆผมเริ่มช่องมาผมว่าจะทำเป็นเกมแนวเรื่องนะแต่ผมไปติดเกมหนึ่งก็คือแบบว่าช่วงเกมถีพอดีนะสับตามด้านของตามด้านช่วงไลฟ์นะครับ ก็เลยทีเนี้ยผมก็เลยได้แบบมาตามเกมถี่แทนนะทีเนี้ยก็เลยทำเกมถี่หลังจากนั้นมานะหลังจากที่ใครได้เคยดูคลิปผมเนี่ยก็ย้อนไปดูคลิปแต่ก่อนแต่เก่าเนี่ยมันก็จะเป็นทางด้านเกมถี่นะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะพาเลื่อนมาดูเลยนะสับ คลิปนี้นะ ก็ย้อนไปดูกันดีกว่านะว่าสมัยนั้นผมจะเป็นยังไงนะสับคลิปนะ ผมก็ทำมาไม่ได้หวังอะไรนะสับช่องนะครับก็คนดูผมเนี่ยก็สนุกนะ สนุกอ่ะผมก็ดีใจนะครับก็เอาทำไมคลิปมันเลื่อนได้แค่7เดือนนะปกติมันต้องเลื่อนได้ยาวกว่านี้นะผมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เป็นเพราะอะไรนะครับมันเลื่อนถึงแค่7เดือนนะ คลิปน่าจะเยอะเกินหรือเปล่านะเนี่ย spoil หนังผมมาอยู่ที่ลง teaser มาตั้งแต่6เดือนนะอ่ะเดี๋ยวผมไปย้อนไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะน่ะรีวิวเรือบังอีเวนต์เรือบังนะมาฟังกันดีกว่าเป็นไงนะมีโฆษณาด้วยนะเดี๋ยวกดข้ามโฆษณาไปนะ คลิปนี้ก็เป็น ลงวันที่13มีนานะผมอ่ะ
โอเคผมอ่ะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผมเองนะโปรแกรมตัดต่อ
มาดูกันนะ นะครับ
ก็ ผมก็แบบว่า
พูดอะไรของมันวะเนี่ย
ปกติ
<laughs> นี่พูดอะไรของมันวะเนี่ย
ที่อะไรที่17นะครับ
โอ้โหมีเพลงใส่ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่นะ จะเป็น แสงสายลุงนะครับ
เสียงเป็นอะไรอ่ะกั้นหายใจพูดทำไมอะแต่ก่อนเนี่ยผมก็คือผมเหมือนแบบว่ากั้นหายใจพูดนะครับ
เดี๋ยวบางหายไงเอ่ย
ก็คือแบบว่า
เก็บนะครับ
<laughs> เป็นหวัดอะพูดง่ายคือผมเป็นหวัดเรื้อรังเนาะเป็นแล้วไม่หายทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าผม
ออกจากไม้สีแดง นะครับหรือว่าเป็นเงานะ เป็นมีดการันตีนะครับ 8 ไปนะก็สำหรับใครที่ไม่มีตัวเลขนะ
รักษาร่างกายไม่ดีนะอ่ะ นี่นะ คลิปกระปกกระเปกมาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของทางด้าน คลิปต่อไปเรื่อยๆดีกว่านะ อ่ะ เกมเศรษฐีนะมาดูของทางด้านไลฟ์บ้างดีกว่านะ ก็ จริงๆอ่ะผมจะทำไลฟ์สไตล์นะอย่างที่ผมได้พูดไปนะก็คือผมพยายามจะทำหลายเกมลงนะครับใครที่เข้ามาดูอ่ะใครที่เป็นแฟนคลับแล้วเข้ามาดูอ่ะทุกเกมเนี่ยผมก็ดีใจนะครับก็เข้ามาดูอ่ะทุกเกมที่ผมได้ทำลงเล่นเนาะแบบว่า สนุกขำๆแล้วกันนะอ่ะมาดูของ live stream บ้างนะDo you know everything I have นะผม นี่มันเป็นอะไรวะเนื้อเพลงหรือว่าอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะ มาดูไลฟ์กันบ้างนะ อะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นช่วงของทางด้าน15 มีนาเลยนะก็ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับนี่นะ
มีใครปิดน้องบ้างครับนะ
<laughs> ก็ยังมีแชทคนเก่าๆนะอย่างเช่นนัดเองตอนนี้ก็คือ
น่ารักดีครับ ตระกูลนี้วิ่งตัวน้อยหมดทุกคน
ยังแบบว่า
ตระกูลของคาซัสอะ
รับชมผมอยู่นะสับนัดเองนะครับสายโหดแบบนี้นะหลายคนเนาะค่อนข้างผมก็แบบค่อนข้างแบบ ดีใจนะที่หลายคนยังดูผมเล่นอยู่นะครับแล้วก็นี่ ถ้าหลายคนจำได้ผมจะเป็น นักวางระเบิดนะพูดง่ายว่าผมเป็นเจ้าพ่อด่านวางระเบิดนะครับก็คือแบบว่าเก่งในด่านนี้มากนะ
ตายแล้วผมจะโดนบังคับย้ายนะ
<laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับเกมที่ผมทำมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูของทางด้านเพลลิงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูของทางด้านเพลลิงกันดีกว่านะ เนี่ยเพลลิงผมก็ได้ทำเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Resident Evil นะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่จริงๆผมจะทำเป็นแบบว่าแนวไลฟ์สไตล์แหละตามที่ผมไม่ได้บอกไปเนาะ แต่ก็ ไม่ได้ทำนะครับเปลี่ยนมาเป็นของทางด้านไลฟ์Resident แทนนะก็เนี่ยผมก็ได้ไลฟ์เนาะผมไลฟ์ค่อนข้างดึกนะจนถึงแบบว่าตีหนึ่งตีสองตีสามนะช่วง EP ไหนนี่แหละ ไลฟ์ค่อนข้างนานนะครับนี่น่าจะเป็นแถวช่วง EP สุดท้ายนะนี่นะเป็นช่วง EP 3 กับ EP 4 นะคือผมไลฟ์ถึงตีหนึ่งตีสองเลยนะอันนี้ก็ มีคนมาดูผมเล่นนะครับสำหรับ Resident Evil นะ ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมเนี่ยค่อนข้างคิดถึงนะค่อนข้างชอบเหมือนกันนะสำหรับ Resident Evil นะครับนี่นะ
เตลิดจอนะเมื่อกี้นะ
<laughs> เตลิดจออะไร ก็มันเป็นจอค่อนข้างน้อยนะครับก็คือผม stream
โหโคตรแม่นเลยนะยิงเนี่ย
ของทางด้าน อะไรมันชื่อว่าอะไรนะ
แม่นมาก
Windows Capture นะก็คือเป็นของทางด้านเกมนี้เลยนะครับก็เป็นเฉพาะของเกมนี้นะแล้วที่เนี่ยจอมันก็แบบว่าจอมันน้อยเนาะเวลาผมเลื่อนอ่ะเมาส์มันออกไปของทางด้านนอกจอนะครับ
ข่าวเลยนะ วิ่งแล้ว ฉากอันนี้ผมชอบมากโอ้โห นั่นมัน ไดนาไมต์นี่นะ
โอเคนะผมปิด แบบ real time ไม่มีการตรงการตัดเลยนะคลิปนี้นะก็มาอัดให้ดูกันสดๆนะนี่นะมือสั่นมือสั่นยิงไม่โดนสักทีนะ <laughs> นี่นะก็เป็น Resident นะที่ผมได้ เล่นไปเนาะมาดูของตอนนั้น EP 4 นะเป็น EP สุดท้ายนะเรื่องนี้ขอเคลียร์จบพาเจ้าสาวกลับบ้านนะ EP นี้น่าจะ คนดูก็ตามนี้เลยนะครับก็ได้ทำลงเล่นไปนะ มาดูของทางด้านช่วงสุดท้ายกันนะผมได้เจอกับ เจ้าตัวนี้นะเป็นฉากที่ผมค่อนข้างมันนะสำหรับเจ้าตัว นี่นะตัวนี้นะ นี่ไปนะและ EP สุดท้ายเป็น EP ที่ 5 นะผมก็ได้เล่นจบไปนะสำหรับ EP นี้เนาะผมก็ได้ของมาดูของทางด้านผมสู้กับบอสนะสำหรับ EP นี้นะ นี่นะ
เผื่อจะมีคนเข้ามาดูเพิ่มนะครับ
อ้าวโฆษณาซะงั้นนะ
เคลียร์แบคทีเรีย
เล่นไปก่อนนะครับ
99%ผมสะอาด ล้ำลึก
ก็ใครเข้ามาดูผมเนี่ย ก็อยากสนับสนุนผมง่ายๆก็แค่ดู
Clear Men Deep Clean
ให้ปรสิตมันนะครับตอนนี้
โฆษณาแค่นั้นเองนะครับก็หรือจะข้ามก็ได้ไม่ว่ากันเนาะสำหรับ ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ
เฮ้ยทำไมเจ็บจังวะ
นี่นะ นี่ยิงปืนนะฆ่าบอสนะฆ่าบอสนะ
อ่ะ
เป็นไงล่ะ อย่างเอานะบอกเลยนะ
ถ้ามันล้มอย่างนี้เราต้องยิงตามนะครับจุดอ่อนมั้นคือตานะครับ
ต องยิงตามันนะต้องยิงตามัน เป็นยังไง
สุภาษิตใช่เลยอุ้ย
นะมันฟื้นตัวไวแล้วผมยิงไม่ทันนะรอบนี้อ่ะ
ไม่ทันนะ
แล้วก็เป็นเกมหลายๆเกมที่ผมได้ทำมาในช่องเนาะก็จะเป็นของด้าน Identity V นะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่ผม <laughs> ค่อนข้างชอบทีเดียวเพราะว่าโมเดลตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างสวยนะครับนี่นะอย่างกองหน้าเนี่ยที่ผมเล่นนะผมเปิดดูนะ นี่นะ เป็นมี teaser highlight ด้วยบอกเลยนะตัดมาอย่างดีนะ นี่วิ่งชนนะ วิ่งชนหนึ่งทีนะเจ้า Identity V นะ ก็เป็นโหมด V2 ที่ผมได้เล่นเนาะ วิ่ง4คูณ100มาชนพันไปหนึ่งทีนะก็เกมนี้ก็สามารถโหลดเล่นกันได้นะมันก็สนุกอยู่นะถ้าเล่นกับเพื่อนนะ นี่นะชนรัวๆนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> สำหรับเกมนี้นะ ก็เป็นหนึ่งเกมที่ผมได้เลือกทำนะครับแต่ก็ไม่ทำนานนะยอดวิวก็ถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่นะสำหรับเกมนี้นะ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเกมที่ผมได้ทำมาลงช่องในปัจจุบันนี้ก็เป็นของทางด้าน Chibi Planet นะครับหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะสำหรับเกมนี้นะ เราย้อนไปดูของทางด้านคลิปเก่าๆที่ผมได้ทำลงดีกว่านะว่ามันจะขนาดไหนนะสำหรับ Chibi Planet นะครับอ่ะแล้วก็มี spoil หนังด้วยนะครับนี่นะ teaser ลงไว้แต่6เดือนนะไม่ทันได้ลงต้นฉบับนะครับอ่ะ ไกด์แนะนำนะมาดูกันดีกว่านะ อันนี้ก็เป็น beta นะ
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชม เพื่อนๆทุก
เป็นอะไรนะเป็นอะไรเนี่ย
ก็วันนี้
โอเคก็ผมอะไรครับเนี่ย
เกมต่าง
<laughs> พูดอะไรของผมมันเนี่ยมีเพลงฟังด้วย
ๆไป ที่สอนครับคือผมจะมาสอนหาตั้งนะครับ
สอนหาตังค์นะ
สอนแบบว่าผู้เล่นใหม่ทำเควสอะไรแบบนี้นะครับก็ หรือว่า
อันนี้เป็นเซิร์ฟ beta นะที่ผมได้เล่นนะครับเนี่ย
จะมาฟาร์มมอนเอานะครับก็ผู้เล่นใหม่เริ่มแรกนะก็
นี่นะเซตที่ผมใส่กันตามนี้เลย
และล่านะครับก็มาฟาร์มเวลมอนพวก
นะครับ แล้วก็เป็นการ spoil หนังนะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังดูได้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากไปดูเนี่ยก็สามารถฟังผม spoil ได้แต่ตอนนี้ไป
เมื่อกี้ผมปิดไมค์เพราะมีเสียงรถผ่านนะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ครับผมฮอตเกมเมอร์นะหลังที่สิ้นสุดต่างๆเนี่ยผมก็ได้ทำ
real time เลยนะก็คือไม่มีการตัดต่อนะนี่นะเป็นการ spoil หนังอะ ลง teaser ไปนะ
หนัง spoil เรื่องหนึ่งนะจะเรียกว่าหนังเต็มตัวเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่ผมได้หามาเป็นหนังที่มีทั้งเกมที่เป็นที่นิยมในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะและใครที่จะรับชมหนังเนี่ยก็รบกวนปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังดูได้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากไปดูเนี่ย
อ่ะ เป็นยังไงบ้างนะหลายๆคนชอบกันหรือเปล่านะอันนี้แค่ teaser นะจริงๆผมมีคลิปแล้วนะสับ spoil หนังแต่ผมที่ไม่ลงเพราะว่ากลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับก็รอนั่นกันอีกทีนะก็เป็นไงบ้างนะสับ
ก็สามารถฟังผม spoil ได้แต่ตอนนี้เป็นต้นไปได้เลยครับ
spoil หนังนะอันนี้เป็นแค่ teaser สั้นๆนะชอบกันหรือเปล่านะถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะ รีบตัดอีกสักนิดหน่อยให้มันเสร็จนะครับเดี๋ยวจะได้ลงให้ดูกันเนาะสับ spoil หนังนะครับ แล้วต่อไปนะเป็นของทางด้าน อะไรอีกล่ะมีอะไรอีกไหมเอ่ยนะ ก็เป็นของทางด้านคลิปต่างๆที่ผมได้ลงไปเนาะก็หนึ่งคลิปที่ผมได้ยอดวิวเยอะสุดก็เป็นของทางด้านคลิปโค้ดนะเป็นคลิปนี้เลยนะครับก็เป็นการที่แบบว่าเอาโค้ดมาแจกนะฮะ
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า
ก็ขอบคุณมากจริงที่หลายคนเนี่ย ได้รับชมมาเนี่ยก็ถ้าสนุกอะ สำหรับผมที่ทำแนวเกมต่างๆนะครับถ้าชอบแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะถ้าใครดูทุกเกมทุกแนวทุกคลิป สำหรับที่ผมทำนะครับก็ขอบคุณมากจริงนะสำหรับ คลิปนี้นะก็ หลังจากที่ผมทำนะผมจะทำเกมอื่นอีกหรือไม่นะก็คือผมจะทำเกมทุกเกมเลยนะเกมแบบว่าต่างๆนะฮะไม่ยกเว้นแบบเช่นเกมเศรษฐีเกมเดียวเนาะก็คือผมจะทำแบบว่าทุกเกมเลยหลายเกมเลยนะครับก็จะเป็นการแบบว่าที่แนวแบบไปทดสอบสังคมไปดูแบบว่าสังคมเกมว่าเกมแนวไหนแบบว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปที่ผมจะทำมาหลังจากนี้นะครับแล้วก็ส่วนเกมเศรษฐีส่วนเกมอื่นเนี่ยผมก็ทำเป็นหลักอยู่แล้วเนาะส่วนเกมอื่นๆเนี่ยผมก็จะทำมาแบบเพิ่มเติมนะก็คือจะมีของทางด้านชุมชนนี่คือชุมชนนะที่ผมได้บอกไปนะว่า แต่ผมจะโพสต์ตรงนี้แล้วกันนะสำหรับชุมชนนะครับก็ จะเป็นของทางด้านบอกว่าชอบเกมแนวไหนอยากดูเกมแนวไหนแล้วก็ผมจะโพสต์ของทางด้านตารางอัปเดตนะครับว่าผมจะ stream เกมนี้แล้วลงคลิปนี้เป็นช่วงของวันไหนบ้างนะครับสำหรับเกมต่างๆที่ผมได้มานะครับแล้วก็แบบนี้เลยนะสำหรับชุมชนนะสามารถเข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้เวลาผมโพสต์เนี่ยก็หลายๆคนมาคอมเมนต์เนี่ยมันจะเป็นของทางด้านเหมือนคุยกันพูดคุยกันสดๆเลยนะผมก็จะมาตอบแบบคอมเมนต์ไวๆนะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากจริงนะก็ไม่มีอะไรนะก็จะมาขอบคุณทางด้าน 3,000 Subscriber นะครับผมก็ 3,000 นะ 3,000 Subscriber นะก็ขอบคุณมากจริงที่หลายคนที่เข้ามารับชมเนาะจนถึงปัจจุบันนี้นะก็เป้าหมายสัปปีที่ขอตั้งไว้สัก ตั้งไว้สักเท่าไหร่ดีลบก่อนลบก่อนลบก่อน นะครับ ตั้งไว้สัก 10,000 แล้วกันนะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะก่อนปีนี้ผมว่าน่าจะยากกว่านะถ้าผมต้องแบบว่ามาขยันแบบว่าต่างๆบ่อยนะครับ ก็ผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งนะที่ ทำช่องหนึ่งนะครับนี่นะเป็นตัวผมนะครับอยากจะสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนนะครับก็ สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนนะ อันนี้ก็เป็นคนดูผมนะที่ตามมารับชมนะถ้าหลายๆคนเนี่ยดูแล้วมีความสุขเนี่ยผมก็ดีใจนะสำหรับทางด้านของคลิปต่างๆที่ผมทำนะครับก็ ถ้าหลายคนดูเนี่ย แล้วแบบว่าชอบตรงไหน ติดใจผมตรงไหนก็สามารถแบบว่าคอมเมนต์ คุยกันได้นะครับแล้วก็ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ง่ายนะก็แค่กดไลค์กด sub นะครับแค่นี้ก็ผมก็ดีใจแล้วแค่เข้ามาดูเนี่ยผมก็ดีใจนะสำหรับทางด้านของคลิปที่ผมทำนะครับก็วันนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็มาขอบคุณจริงๆนะขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะครับแค่ คุณผู้ชมมีความสุขผมก็ดีใจนะครับก็รอยยิ้มคุณนั่นคือความสุขของผมนะครับก็Hot Gamer นะยินดีรับใช้นะก็ thank for you ทุกคนนะที่เข้ามาดูตอนนี้เนาะก็เป็นหนึ่งคลิปที่ไม่มีอะไรนะครับเป็นคลิป real time เลยนะครับก็ไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไปเลยครับบ๊ายบายเจอกันนะผม